สวัสดียามเย็นนะคะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ที่ทางเข้าเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ อยู่ โซนแถวบ้านเขาอะนะคะ นี่เข้าพักที่ ปาล์มสวีทรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้เลยปาล์มสวีทรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ห้องพักโอเคเลยนะคะฮัลโหลชุมพร ปาล์มสวีทรีสอร์ทท่านใดที่ได้ผ่านมาท่องเที่ยวภาคใต้นะคะ การเดินทางเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า สามารถแวะเข้ามาพักกันตรงนี้ได้ค่ะ มีสถานที่เช็คอินตรงนี้นะคะ เป็นออฟฟิศนะคะ ก็มีในส่วนของตู้แช่ มีเครื่องดื่มไว้จำหน่ายด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้สั่งของในเซเว่นมานะคะ เราสายแคมป์นะคะ เราก็ต้องตุนเสบียงไว้นะคะ อันนี้ในส่วนของ ร้านอาหารนะคะรีสอร์ทค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วย ทุกคน ตรงนี้มีสระว่ายน้ำเล่นแบบชิลๆ นี่ มีสระว่ายน้ำเล่น เดินชม แวะกันมาได้นะคะที่นี่เงียบสงบบรรยากาศแบบเปิดห้องมา สวัสดีค่ะ เปิดห้องมาแบบหอมเข้ากับบรรยากาศ โซนของที่เราพักอ่ะมันจะเป็นเหมือนตึกแถวตึกแบบ2ชั้น คือความเข้าไปเนี่ยมันพร้อมเหมือนกับเขาพร้อมให้บริการเราอะทุกคน นี่นะคะ ในส่วนของ สระว่ายน้ำค่ะทุกคน แล้วก็ในราคาที่เราเช่าพักวันนี้590 บาทบวกอาหารเช้า2ที่เลยทีเดียวนะทุกคน น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็สระว่ายน้ำนี่ก็อลังการนะคะ มีพื้นที่ในการเก็บภาพและบรรยากาศ โอเคเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ เราจะมา รีวิวที่พักในคืนนี้นะคะต้นตาลต้นปาล์มต้นตาลสวยมากเลยค่ะ เขามีการประดับ ไฟใต้ต้นไม้แบบโอเคอะค่ะ โอเคมากๆเลย พักทุกที่ ที่ผ่านมาหลากหลายที่ตรงเนี้ยรับรองคุ้มค่ะ 590 บาท ห้องสะอาด เดี๋ยวเราจะไปเปิดห้องที่เราทำการเช็คอินในวันนี้นะคะรีเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Agoda นะคะทุกคน ก็ ห้องแถวนี้เป็นบ้าน นะคะ บ้านแฝดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสถานที่ที่จอดรถได้ แล้วก็มันเต็มค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะคะ และราคาแถวนี้ก็จะเป็นอัพอีกราคาหนึ่ง นี่เลย นี่เลย ห้องพักเขาเยอะมากจริงๆ แต่เขาก็บอกว่าเต็มนะคะ แต่ตึกที่เราอยู่นั่นน่ะ ก็โอเค โอเคในระดับที่เราอยู่คนเดียวด้วย เราพักคนเดียว สุดอะค่ะ สุดๆจริงๆ นะคะทุกคน ดูโทนสีมันเข้ากับบรรยากาศ มันแจ่ม แล้วยิ่งวันนี้อากาศที่จังหวัดชุมพรน่ะ เป็นใจค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ อากาศไม่ร้อน ตอนนี้อากาศเย็นสบายค่ะทุกคนค่ะ เป็นสถานที่ที่แนะนำกันเข้ามาเลยค่ะว่า ถ้าได้มีโอกาสมายัง จังหวัดชุมพรแวะมานะคะ ปาล์มสวีทรีสอร์ทค่ะทุกคน นี่เลย ที่นี่เขาบอกว่าเนี่ยตรงโซนที่เรารีวิวตอนเนี้ยค่ะ เป็นบ้านแฝดนะคะ ราคาประมาณ 790 บาท หรือ 750 บาทจำไม่ได้ แต่ว่ามันเต็มค่ะเผอิญว่าไปได้ตึกนี่เลย แต่ห้องก็โอเคนะคะ ไม่ได้ขี้หมูขี้หมาราน้ำนะคะ สุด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 จริงๆ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ เราพักในส่วนตรงนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็เราพักอยู่ชั้นบน แต่ชั้นล่างก็ประดับเป็นแบบนี้สวย เราจะไปดูกันชั้นบนค่ะทุกคนค่ะ ตามมาตามมา โอเค เราจะไปรีวิวในห้องนะคะ ห้องนะคะ เมื่อกี้ผ่านการใช้เตียงไปแล้วเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เก็บเตียง ก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ในการรีวิวในครั้งนี้ อาจจะไม่มีความพร้อม เราได้ห้องเลขที่ 45 นะคะ ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวที่จะบอกห้องนะคะ เลขที่ 45 เพราะเรามารีวิวนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ อ่านกฎระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอากุญแจคีย์การ์ดเข้าเสียบ ไฟก็เด้งขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ กฎระเบียบแล้วก็แผนผังห้องพักปาล์มสวีทรีสอร์ทค่ะ ทุกคน พอเข้ามาแล้วนะคะ นี่เลย นี่ห้องพัก ขอโทษด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้แฟนมา แล้วก็ มานอนเล่น แป๊บหนึ่ง ซื้อกล้วยตากมาให้กลัวเมียเหงา จริงๆแล้วเราก็โอเคสุดแหละ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เอาของใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ ก็มี โยเกิร์ตนะ เขาจะมีน้ำดื่มให้2ขวดทุกคน น้ำดื่มให้2ขวด เป็นน้ำสิงขวดแก้วนะคะ น้ำสิงขวดแก้ว แล้วก็เราก็จะมีสลัดค่ะทุกคน เอาไว้กันหิวยามดึกนะคะ แล้วก็ มี โยเกิร์ตนะคะ ก็เช่นกันค่ะไว้หิว ตุนไว้ยามดึก แล้วก็ที่ในออฟฟิศใน ออฟฟิศของโรงแรมก็จะมีการ มีตู้เย็นนะคะจำหน่ายสินค้า นี่เลยค่ะทุกคน ข้างหลังนะคะ อันนี้แฟนเอามาให้นั่งแก้เหงา กลางคืนก็น่าจะนั่งได้อยู่ คงจะไม่เหงานะคะ คือเราก็ไม่กลัวด้วยนะคะ เราถือศาสนาคริสต์แล้วตรงเนี้ยตอนกลางวันสวยนะคะ นี่คือต้นปาล์มเป็นสวนปาล์มหมดเลย สวนปาล์มนะคะทุกคน นี่ ข้างหลังน่ะโซนตรงนี้โอเคเลย ในช่วงกลางวันนะคะ แต่ตอนนี้มันโพล้เพล้ละมันมืดละ อันนี้ในห้อง ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ กลิ่นหอม อยากจะให้ทุกคนสัมผัสบรรยากาศของความหอมของห้องนะคะ ขออนุญาตคลุมเตียงนะคะ นี่เลย ก็ห้องก็จะมี ตู้เย็นมินินะคะ เพื่อที่จะเอาใส่จำพวกของแช่นะคะ นี่เลย มีโต๊ะทำงานนะคะ มีโต๊ะทำงาน ก็ แลดูรกนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมา นี่เลยค่ะทุกคนก็แค่นี้แหละ แล้วก็ ห้องน้ำสุขภัณฑ์ นะคะ ห้องสุข นี่ ก็นี่เลย เขาก็จะมีแชมพูกับครีมอาบน้ำให้แล้วนะคะ มีคือน้ำอุ่นนะคะ นี่ใช้ได้เลยทีเดียว นะคะ ในราคา 590 บาทบวกรวมอาหารเช้า 2 ที่ค่ะ ทุกคนมีทีวีนะคะ มีกล่องรับสัญญาณให้ชม แต่เราติดiPad นะคะ นี่แหละ หอมสะอาด นะคะทุกคน โอเค ชมบรรยากาศ นี่ คุ้มค่ะ ราคาไม่แพง บรรยากาศมันได้ อันนี้นอนคนเดียวนี่จ้านอนคนเดียวจ้า โอเค เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน ให้ชมข้างนอกค่ะ โอ้ย นี่เลย บรรยากาศดีมาก ทุกคนชม แสงจันทร์สิคะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่าแถวนี้ มันจะมีห้องอื่นอยู่ไหม หรือว่าเราเป็นชั้นบนเป็นห้องสุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่าอยากจะบอกว่าบรรยากาศนะ อยู่คนเดียวก็ไม่เหงานะคะทุกคน ไม่รู้สึกเคว้งคว้างเลย รู้สึกโอเคมากๆ เนี่ยค่ะ ดูแสงจันทร์นวลผ่องนะคะ แสงจันทร์นวลผ่อง ใครร้องเพลงนี้ได้บ้างคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะเดินย้อนกลับอีกทีหนึ่งเพื่อให้ชมบรรยากาศนะคะ เพื่อเห็นบรรยากาศ ในสถานที่ที่พักในคืนนี้นะคะ ปาล์มสวีทรีสอร์ทจังหวัดชุมพรค่ะ ก็ลองเช็คราคากันได้นะคะ จากแอป Agoda หรือว่า trip.com ไม่รู้ ไม่ได้ขายโฆษณาให้เขานะคะ แต่ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว เราเป็นนักเดินทาง เราสามารถที่จะแนะนำกันได้นะคะว่าเราจองแบบไหน แต่ว่าเรา walk in มา เรา walk in มาจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ก็อาจจะแพงกว่านิดนึงนะคะ ก็ไม่มากไม่มากไม่มาย ก็ดูในความส่วนต่างของโรงแรมต่างๆ เราก็เลือกที่นี่แหละค่ะ เป็นที่พักในสำหรับคืนนี้นะคะ เราพักที่นี่ 2 วันก่อนนะคะ ส่วนอีก 2 วันที่เหลือก็ไม่รู้อะถ้าเกิดที่นี่ยังโอเค เราก็จะเช่าต่ออีก 2 คืน นี่เลยค่ะทุกคน บรรยากาศ โดนใจมากเลย เงียบสงบ แต่เขาบอกว่าข้างล่างนี้เต็มนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นใครมาพักหรือไปเที่ยวยังไม่กลับ นี่เลย แล้วก็เราก็จะเดินตรงนี้ได้ค่ะทุกคน นี่ เดินไปในทางสระว่ายน้ำนี่เลยทุกคน นี่ สุดแล้วค่ะทุกคน สุดจริง ๆ เลย ที่นี่ ในส่วนนี้ก็เป็นร้านอาหารแล้วก็สระว่ายน้ำเห็นไหมคะ โอ้ สุดจริงๆนู่นก็ออฟฟิศเช็คอินค่ะนะคะ reservation check in โอเคนะคะทุกคนขอนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ท่านใดได้มาจังหวัดชุมพรขอนำเสนอที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะ เพราะว่าชาลิสามาพักแล้วนะคะ เอาบรรยากาศมาให้เป็นหนึ่งทางเลือกของทุกๆคนค่ะทุกคนก็ขอให้มีความสุขกับการเดินทางนะคะ วันหยุดพักผ่อนนะคะ แล้วก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ สถานที่พักในจังหวัดชุมพรค่ะ ปาล์มสวีทรีสอร์ทบ๊ายบาย